เทรดปั้นเงินเริ่มต้น ห้าพัน บาทด้วย Rainbow บวก Stochastic นะครับ
สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆ มาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลย มือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับ และใครยังไม่มีบัญชีเทรด มีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรี มีเงินทดลองให้เล่นฟรี หนึ่งหมื่น เหรียญ สามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับ ใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติม สามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลย และในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ
วันนี้นะครับผมก็จะมาสอน สอง เครื่องมือนะครับที่ผมใช้เทรดทำกำไรนะครับพอร์ตบวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเงินเริ่มต้นแค่ ห้าพัน บาทนะครับปั้นขึ้นไปได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับตรงนี้นะครับสอง indicator ตัวนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆเพิ่มการใช้งานนะครับอันดับแรกนะครับก็เข้ามาที่ตัวแพลตฟอร์มของ แปด เอ็กซ์ Trade นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะให้เพื่อนๆเลือกประเภทกราฟนะครับเป็นกราฟแท่งเทียนและเลือกเวลานะครับ เราจะเทรดแท่งเทียนละ หนึ่ง นาทีกันนะครับ ต่อมาเรามาที่ตัวชี้วัดตรงนี้ มาที่ moving average นะครับ แล้วก็มาเลือกตัว rainbow moving average จะเป็นเส้นสายรุ้งของเรานั่นเอง ก็กดขึ้นมาได้เลยนะครับ สำหรับค่าที่ใช้นะครับ ผมก็จะใช้ค่า สอง สิบ close เอส เอ็ม เอ นะครับ จะเป็นค่า เบสิกมาตรฐานเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดเลือกใช้ได้เลย ก็จะได้เส้นสายรุ้งนะครับ เข้ามาในกราฟนะ ต่อมา indicator อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมจะ set up ไว้เป็นตัว script trade นะครับ ซึ่ง script trade ตัวนี้นะครับ จะเขียนว่าตัว stochastic นะครับ ตัวนี้จะเป็นการบอกโซน oversold overbought นะครับ เป็นโซนที่มีคนซื้อเยอะเกินไป มีคนขายเยอะเกินไปนะครับ ก็จะมีผลต่อการเทรดกราฟ sideway กราฟกลับตัวนั่นเอง สำหรับใครไม่มีนะครับ ก็สามารถทักขอรับสคริปต์ตัวนี้จากแอดมินได้เลยนะครับ โอเคครับ เราก็กดขึ้นมาได้เลยนะครับตัวสคริปต์นะครับจะมีการเซตค่าเอาไว้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นค่า ห้า สาม สาม แปด สิบ ยี่สิบ นะครับ ตัว แปดสิบ ยี่สิบ นะครับ ก็จะเป็นตัวบอกโซนนะครับ มีคนซื้อเยอะเกินไป มีคนขายเยอะเกินไปนะครับ แล้วเราก็กดเลือกใช้งานได้เลย เห็นไหมครับ ก็จะได้เส้นมา เห็นไหมจะมีสีเขียวสีแดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นของตัว Stochastic นะครับ ที่จะบอกโซนนะครับ ว่าโซนไหนจะกลับขึ้นหรือกลับลง มันจะเหมาะกับกราฟที่เป็น sideway มากๆนะครับแล้วตลาดวันนี้นะครับผมเห็นโดยรวมแล้ววันนี้ volume มันไม่ค่อยไหลเท่าไหร่ มันเป็นแบบ volume ไม่ค่อยเยอะนะ กราฟกลับตัวค่อนข้างบ่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆดูเนาะว่าเทรดเทคนิคนี้มันเหมาะกับเทรนแบบไหน อ่ะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ กราฟเทรดเทคนิคคือกราฟ sideway นั่นเอง กราฟ sideway คือสังเกตที่เส้นสายรุ้งนะครับ จะมีการม้วนเป็นขึ้นลงขึ้นวิ่งเป็นคลื่นเลยนะครับ วิ่งทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ เส้นจะพันกันไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับเราจะมองเป็น trend sideway นะครับ ซึ่งจะเหมาะกับการเทรดเทคนิคนี้มากๆเลยนะครับ เป็นเทคนิคเทรดกลับตัวนั่นเอง มาดูเงื่อนไขกันชัดๆนะครับสำหรับเงื่อนไขในการเข้าเทรดนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตเนาะเงื่อนไขในการ buy นะครับ ตัว Sto เห็นไหมครับ ต้องลงมาแถวบริเวณเส้นสีแดงนะครับ ลงมาแตะเส้นข้างล่างก่อนนะครับ แล้วก็ให้มาสังเกตตัวแท่งเทียนนะครับ อย่างตรงนี้นะครับเป็นแท่งเขียวใหญ่นะครับที่มี volume buy นะครับ มีคนซื้อเข้ามาเยอะนะครับทำให้กราฟเนี่ยเห็นไหมแท่งถัดไปมีการวิ่งขึ้นไปต่อยาวเลยนะครับ ตรงนี้นะครับแท่งนี้ก็จะเป็นจุดกลับตัวของเรานะครับ ที่เราจะเข้าเทรดออเดอร์แท่งถัดไปนั่นเอง อันนี้ก็คือเงื่อนไขในการ buy นะครับ Sto อยู่ข้างล่างนะครับ เกิดแท่งเขียวใหญ่พุ่งขึ้นมานะครับ แรง buy เข้ามาเราก็ follow ไปตามเทรนนะครับ กลับตัวขึ้น พอมาที่โซนข้างบนนะครับ เห็นไหมครับ เส้นมันเริ่มมาที่ข้างบนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เส้นตัว Sto เข้าสู่โซนเส้นสีเขียวนะครับ แล้วให้สังเกตแท่งเทียนแท่งนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าอันเนี้ยมันจะเป็นแท่งเทียนแบบตะเกียบคู่นะครับ ถ้าเราดูสังเกตนะครับ ตัวหางของแท่งเทียนเนี่ยเป็นหางที่ยาวนะครับ อยู่ข้างบน ก็มองทิศทางที่แท่งถัดไปนะครับ กราฟจะวิ่งลงมา เห็นไหมครับ ก็ไหลลงมาตามตัว Sto เลย ก็อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการซื้อลงนะครับ ให้สังเกตตัวพฤติกรรมแท่งเทียนนะครับ แล้วก็ดูโซนประกอบนะครับ และเราก็เข้าเทรด เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงในการเข้าเทรดเทคนิคนี้กันเลยครับ โอเคครับ ออเดอร์นี้นะครับ คู่แรกกันอยู่ที่ จี บี พี ยู เอส ดี นะครับ คู่นี้นะครับ รู้สึกว่าเอ่อเห็นไหมครับ ตัว Sto มีการขึ้นเข้ามาอยู่โซนสีเขียวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็เซตเวลาเอาไว้เทรดหนึ่งนาทีนะครับตอนนี้ผมจะรอกราฟให้มันวิ่งย้อนกลับขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็จะเปิดออเดอร์ลง ผมมีเวลาอีกประมาณ สิบ วินาทีตรงนี้นะครับ ก็ถ้ายัง ราคาไม่ดีผมก็จะไม่เข้านะครับ แต่ถ้ามันขึ้นมานะครับ เหลือประมาณวิสุดท้ายนี่ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็เปิดออเดอร์ซื้อลงนะครับ อันนี้ผมเรียกว่าเป็นการเทรดประมาณวิสุดท้ายในการที่เราจะเปิดออเดอร์กันได้นะครับ อันนี้ก็เปิดมาออเดอร์แรกนะครับ อยู่กันที่ จี บี พี ยู เอส ดี นะครับ มองทิศทางที่จะวิ่งลงนะครับตอนนี้เหลือประมาณ สิบ กว่าวินาทีนะครับ กราฟค่อนข้างปริ่มจากจุดที่เราเข้าซื้อกันเลยนะครับ ถ้าไม้นี้นะครับ มันแพ้เราก็ต้องทบไม้นะครับ ใช้เทคนิคในการทบไม้ได้ โดยสามารถทบได้ สาม ไม้นะครับสำหรับการเข้าเทรด อันนี้ไม้แรกเราแพ้นะครับ เราก็จะเปิดทบไม้ที่สองขึ้นมานะครับ ผมก็จะใส่ไป สองพัน นะครับ แล้วก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อลง ย้ำไปในทิศทางลงอีกครั้งนะครับ เพราะว่าโดยรวมแล้วนะครับ ดูจาก Sto นะครับ มันก็ขึ้นอยู่โซนสีเขียวนะครับ แล้วกราฟวันนี้นะครับ โดยรวมส่วนใหญ่เป็นแนว sideway นะครับ พอขึ้นชนแนวต้านข้างบน กราฟก็จะย่อกลับลงมานะครับ มาดูกันอีก สามสิบ กว่าวินาทีนี้นะครับ จะชนะได้หรือเปล่า เหลือ ห้า วิสุดท้ายครับผม สาม สอง หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็ปิดชนะออเดอร์แรกกันมานะครับ สวยงามเลย เดี๋ยวเราไปต่อออเดอร์ถัดไปกันเลยครับ โอเค ตรงนี้นะครับ คู่ ยู เอส ดี ซี เอ ดี นะครับ คู่นี้นะครับ กราฟเนี่ยนะครับ ผมสังเกตแล้วเนี่ย ตัว Sto ลงมาข้างล่างนะครับ แล้วอยู่แถวในบริเวณแนวรับนะ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดออเดอร์ตรงวิที่หนึ่งนะครับ อ่ะ สาม สอง หนึ่ง นะครับ วิที่หนึ่งก็เปิดออเดอร์ซื้อขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นเรียกว่าการเปิดออเดอร์วิสุดท้ายกันจริงๆนะครับ ที่เราจะเปิดออเดอร์กันได้ อันนี้คือกราฟ time frame หนึ่ง นาทีนะครับ เทรดกัน หนึ่ง นาที แต่ใส่ออเดอร์กันตรงวิสุดท้ายเลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็ได้ราคาดีกว่าราคาเปิดนะครับ เข้าจังหวะสุดท้ายนะครับ มารอลุ้นกันนะครับ อีกประมาณ ห้า วิสุดท้ายแล้วนะครับ ต้องทบไม้ไม่เอ่ยนะครับ เราต้องเตรียมไว้ด้วยนะ ยังไงครับ โอเคนะครับ ก็ปิดชนะไปสำหรับไม้ที่สอง โดยไม่ต้องแก้นะครับ เข้าสู่โซนแนวรับ อันนี้เห็นไหมเราได้ราคาดีกว่าราคาเปิดนะครับ ก็ปิดชนะไปสวยงามเลย
ตอนนี้ผมมีเปิดกลุ่มเทคนิคลับนะครับ โดยกลุ่มเทคนิคลับจะเป็นกลุ่มไลฟ์สดเทรดทุกวันเลยนะครับ วันละประมาณ สามถึงสี่ รอบต่อวันนะครับ และตัวผมเนี่ยก็มีไลฟ์พาเทรดด้วยนะครับ ทุกวันจันทร์พฤหัสนะครับ เวลาบ่ายสาม และมีสอนเทคนิคลับพิเศษนะ จะเป็นในวันศุกร์ช่วงเวลา หกโมงครึ่งนะครับ และในวันเสาร์นะครับ ผมก็มีไลฟ์พาเทรดเช่นกัน เจอผมได้ช่วงเวลาบ่ายสองนะครับ ใครที่อยากจะมาเทรดกับผมด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ มีไลฟ์พาเทรดทุกวันเลยนะครับ ทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วย รีบเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ เข้ามาศึกษากันก่อนนะครับ ว่ามันใช่สำหรับตัวคุณหรือเปล่านะ ถ้าแอดมินถามนะครับ ว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ให้บอกเขาไปว่าจากโค้ช เจ ที พี ครับ
โอเคครับ สำหรับคู่นี้นะครับ จี บี พี ยู เอส ดี นะครับ เป็นรูปแบบแท่งเทียน เอ่อ สามแท่งพารวยนะครับ เป็นแท่งเขียวใหญ่ สอง แท่งนะครับ แล้วก็แดงเล็กตรงกลาง ผมก็จะทำการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นราคาเปิดเลยนะครับ นี้เห็นรูปแบบ pattern ที่สวยนะครับ ก็เลยเลือกเปิดออเดอร์เข้ามาเลยนะครับ เปิดออเดอร์แรกที่กันตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เปิดมาปุ๊บนี่กราฟเทมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องเตรียมไม้สองกันไว้ด้วยนะครับ ว่าจะลงมาปิดชนะได้ขึ้นไปปิดชนะได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้กราฟก็เทลงมาอยู่นะครับ ก็ลุ้นให้กราฟแท่งนี้นะครับ ขึ้นไปปิดเป็นแท่งสีเขียวนะครับ เราก็จะชนะกัน อ่า เริ่มมีแรงดีดเข้ามาแล้วนะครับ จะปิดได้ไหมนะครับ มารอลุ้นกันนะครับผม โอเค โค้งสุดท้ายนะครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ปิดชนะมา ตอนแรกคิดว่าต้องเปิดออเดอร์ทบไม้หรือเปล่านะครับ ก็เลยเตรียมพร้อมเอาไว้นะครับ แต่ก็ ปิดชนะกันมา สาม ออเดอร์นะครับ โดยมีไม้แก้ไป หนึ่ง ออเดอร์เนาะ ก็เทคนิคนี้ก็เหมาะกับตลาด sideway นะครับ ก็เทรดชนะกันมาสวยๆ สาม ออเดอร์ เดี๋ยวตั้งเป้าไว้สัก ห้า ออเดอร์ เดี๋ยวหาอีก สอง ออเดอร์กันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ คู่นี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัว Sto ขึ้นมาโซนสีเขียวนะครับ เดี๋ยวผมจะกด หนึ่ง วิสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะ ตอนนี้เหลือประมาณ เก้า วิอยู่นะครับ รอเหลือ หนึ่ง วินะครับ เราก็จะเปิดออเดอร์ซื้อลงกันนะครับ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เปิดออเดอร์ซื้อลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มารอลุ้นออเดอร์นี้กันนะครับว่าใน สามสิบ วินาทีนี้กราฟจะลงมาปิดแดงได้หรือเปล่า เพราะว่าเห็นแท่งแดงก่อนหน้านะครับ เป็นในรูปแบบของแท่งการกลืนกินของแท่งเทียนนะครับ ก็ดูจากโซนด้วยนะครับ โซนข้างบนก็เป็นโซนที่มีแรงซื้อเยอะเกินไปกราฟจะกลับตัวลงนะครับ อ่ะ ตอนนี้เหลือประมาณ สาม วินะครับ เดี๋ยวเราต้องเตรียมทบไม้สองกันด้วยนะครับ โอเคนะครับ เราแพ้เนี่ยครับ เราก็ต้องเปิดออเดอร์แก้นะครับ เปิดแก้ขึ้นมานะครับ ซื้อลงนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ได้ออเดอร์ซื้อลงนะครับ จะเห็นว่าเป็นเส้นปะสีแดงนะครับ ที่เราคาดการณ์ว่ากราฟแท่งนี้นะครับ จะลง ถ้าแท่งเทียนนะครับ มันปิดอยู่ใต้เส้นสีแดงแบบนี้นะครับ เราก็จะชนะได้กำไรกันมา จังหวะ ห้า วิสุดท้ายครับผม สาม วิครับ สอง หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยนะครับ สำหรับไม้ที่เราแก้ลงมานะครับ เป็นออเดอร์ที่สี่เนาะ เราก็ปิดกันมา สี่ ออเดอร์แล้วนะครับ ก็บวกกันมาเหลือออเดอร์สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ โอเคครับ เรามาอยู่กันที่คู่สุดท้าย จี บี พี เจ พี วาย นะครับ คู่นี้นะครับ เห็นไหมครับว่าตัว Sto นะครับ ขึ้นไปที่โซนสีเขียวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เส้นตัดกันพร้อมลงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมจะเหลือวิสุดท้ายนะครับ วิที่หนึ่งสุดท้ายเนี่ยนะครับ เราก็จะเปิดออเดอร์ซื้อลงกันนะครับ อ่า ตอนนี้เหลือประมาณ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วินะครับ เราก็เปิดออเดอร์ซื้อลงในแท่งนี้นะครับ ก็เหลืออีกประมาณ ยี่สิบ กว่าวินาทีนะครับ สำหรับแท่งนี้นะครับ ถ้าแท่งนี้ลงมาปิดต่ำกว่าที่เราคาดการณ์นะครับ เราก็จะได้กำไรกัน เพราะว่าเราคาดการณ์ว่านะครับ กราฟจะลงตรงที่เส้นปะของเราตีเอาไว้เนาะ ตอนนี้เหลือประมาณ สิบ วิสุดท้ายนะครับ กราฟเนี่ยอยู่แถวประมาณใกล้เคียงกับราคาที่เราซื้อกันมากเลยนะครับ ตอนนี้เหลือ สาม สอง หนึ่ง นะครับ อ่ะยังไงโอเค <laughs> นะครับ บุดหวิดเลยนะครับ อันนี้นะ โอ้โห ขอซูมแบบดู ห้า วินาทีหน่อยนะ มันชนะแบบ โอ้โห ปิ่มมากนะครับ เนี่ยนะครับ นิดเดียวเองนะ จากที่เราคาดการณ์นะ มันลงมาปิดแบบ โอ้โห ปิ่มมาก ดีนะ มันยังปิดชนะนะ เห็นไหมครับ สูตรการเข้าที่ หนึ่ง วิสุดท้ายนะครับ เราก็ประสบความสำเร็จกันนะ วันนี้ก็เทรดมา ห้า ออเดอร์นะครับ ก็พอร์ตบวกมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ทุน ห้าพัน กว่านะ ตอนนี้ขึ้นมา หมื่นหนึ่งแล้วนะ สรุปผลนะครับ เทรดในเทคนิคนี้นะครับ กำไรมาอยู่ที่ สี่พันสองร้ ร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นมือใหม่นะก็เรียนรู้ฝึกฝนทดลองเทรดกันก่อนนะครับเพราะว่าทุกเทคนิคก็ไม่มีเทคนิคไหนนะครับที่จะเอาชนะตลาดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่ยังไม่บัญชีเทรดมีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอหรือจะกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับ